สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม YouTube Channel นะครับ ช่องโซเรียวสปอร์ตนะครับของแอดมินโซเรียวนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวแอดจะมาสรุป ทีเด็ดยูโรป้านะครับ ที่ให้ไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับ 2 คู่นะ แอดจำได้ว่าแอดให้ยูโรป้าไว้ 2 คู่นะ ล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ คู่แรกแอดมินให้ลองเลสเตอร์ในราคาครึ่งลูกนะครับ คู่แรกแอดมินให้ลองเลสเตอร์ในราคาครึ่งลูกคู่นี้เสียนะครับ คู่นี้ตายนะนาโปลีชนะ 3-2 นะครับ จะได้กินอยู่แล้วเชียวนะครับ จะได้กินอยู่แล้วเชียวนะ ตอนแรกนี่คือว่าครึ่งแรกนี่ 2-2 จบนะคือแบบมันลุ้นจัดเลยนะครับ พอมาครึ่งหลังนี่ก็เกือบท้ายเกมเหมือนกันนะครับนาโปลียิงลูกที่3นะเกือบท้ายเกมเหมือนกันสรุปว่าคู่นี้เสียนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกคู่หนึ่งที่แอดมินทิ้งไว้ให้นะครับ ก็คือคู่ลียงพบกับเรนเจอร์นะครับ คู่นี้แอดมินก็ให้ลองเรนเจอร์ในราคาครึ่งลูกเหมือนกัน นะครับแอดมินให้ลองเรนเจอร์ในราคาครึ่งลูกนะครับครึ่งแรกเรนเจอร์ขึ้นนำ1-0นะครับพอครึ่งหลังนะครับลียงตีเสมอได้นะครับ จบเกมคู่นี้บวกนะครับคู่นี้บวก ให้ไว้2คู่นะครับใครที่ตามทีเด็ดแอดมินไป2คู่ก็อาจจะเสียค่าน้ำนิดหน่อยนะครับเสียค่าน้ำนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้แก้ตัวให้ละกันนะครับ เดี๋ยววันนี้แก้ตัวให้ละกัน อ่ะ มาดูคู่ของวันนี้ดีกว่านะครับวันนี้มีฟุตบอลอะไรน่าเล่นบ้างแอดยกพรีเมียร์ลีกให้ละกันนะครับวันนี้ คู่แรกเลยนะครับคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวูฟ นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวูฟนะ ดูคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับนัดนี้5แมตช์หลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบุกไปเยือนไลซิกนะครับพ่ายให้กับไลซิก1-2นะครับส่วนนัดต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบุกไปเยือนวัตฟอร์ดนะจบเกมชนะวัตฟอร์ดมา3-1นะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับจบเกมชนะแอสตันวิลล่าไป2-1นะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจบเกมชนะไป2-1นะครับส่วนนัดต่อมานะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านพบกับปารีสนะครับจบเกมนะครับชนะปารีสไป2-1นะครับ สรุป5นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะ4เสมอ0แพ้1นะครับอัตราชนะอยู่ที่ 80% นะ ส่วน5แมตช์หลังสุดของวูฟแฮมตันนะครับ นัดล่าสุดเลยนะครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านพบกับ ลิเวอร์พูลนะครับพ่ายให้กับลิเวอร์พูลไป0-1นะครับส่วนนัดต่อมานะครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านพบกับเบอร์ลี่นะครับจบเกมเสมอไป0-0นะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับวูฟแฮมตันนะครับบุกไปเยือนนอริชซิตี้นะครับจบเกมเสมอกันไป0-0นะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับวูฟแฮมตันบุกเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจบเกมวูฟชนะไป1-0นะ ส่วนนัดสุดท้ายนะครับวูฟแฮมตันนะครับบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับจบเกมพ่ายให้กับคริสตัลพาเลซไป0-2นะครับ แล้วเรามาดู Head to Head 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเจอกันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นัดแรกเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านพบกับวูฟนะชนะวูฟไป 4-1 นะครับส่วนนัดต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนวูฟนะครับชนะไป 3-1 ส่วนนัดต่อมานะครับบุกไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับรอบนี้นี่คือแฟนแมนเชสเตอร์นี่คือถึงกับแบบว่า ร้องเลยทีเดียวนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายไป2-3นะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับวูฟนะครับนัดนี้แฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เสียใจไม่น้อยกว่านัดที่แล้วเลยนะครับเพราะว่าเปิดบ้านแพ้ให้กับวูฟแฮมตันไป0-2นะครับ ส่วนนัดสุดท้ายนะครับวูฟแฮมตันนะครับเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจบเกมนัดนี้เสมอกันไปที่0-0นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูราคาคู่นี้กันบ้างดีกว่า คู่นี้ราคาอะไรเอ่ย แอดคิดว่าไม่น่าจะเกินลูกครึ่งหรอกมั้ง นะ แต่อย่างว่าแหละบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะ ดูราคาคู่นี้ก่อนเลยนะครับ ดูราคากลาง FT Asian Handicap โอ้โหต่อ2ลูกเลยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ2ลูกเลยครับ ต้องมีอะไรแน่เลยนะต้องมีอะไรแน่เลย นะครับสกอร์สูงต่ำมากกว่า3ครับ มากกว่า3นะ ทีเด็ดคู่นี้นะครับแอดชอบ จะให้ต่อแมนซีก็กระไรกระไรอยู่นะก็คือต่อ2ลูกนี่น่ากลัวมากเลยนะ ต่อ2ลูกน่ากลัวมากเลยแต่ช่วงนี้ฟอร์มแมนซีก็ถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีนะครับแต่ไม่คิดว่า ไม่น่าจะกินวูฟแฮมตันได้นะครับแต่ก็ติดไปได้ครับติดไปนวมไม่ได้นะครับคู่นี้แอดฟันธงเลยนะครับให้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปในราคา2ลูก แล้วก็ให้บวกเสริมไปสกอร์มากกว่า3ลูกไปอีก1บินนะครับคู่นี้แอดให้2บินนะให้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้2ลูกแล้วก็ให้สกอร์สูงต่ำมากกว่า3ไปอีก1บินนะครับ อ่ะส่วนคู่ต่อไป อีก1คู่วันนี้คัดมาให้2คู่เลยนะครับวันนี้คัดมาให้2คู่เลยนะ อีก1คู่นะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนมีคู่ไหนน่าเล่นมั่ง พรีเมียร์ลีกวันนี้อีก1คู่ เอาเป็นคู่ลิเวอร์พูลไปเลยแล้วกันนะ ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลพบกับแอสตันวิลล่านะครับคืนนี้นะ วันที่12นะครับเดือน11นะเวลา4ทุ่มอันนี้เวลาในเว็บเวลาในแอปนี่คือจะไวกว่า1ชั่วโมงนะครับ มาดู5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเยือนเอซีมิลานนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่านะจบเกมลิเวอร์พูลชนะไป2-1นะครับส่วนนัดต่อมาลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับเอฟเวอร์ตันนะครับจบเกมชนะเอฟเวอร์ตันไป4-1นะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับเชาแฮมตันนะครับจบเกมชนะเซาไป 4-0 เลยนะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับ FC ปอร์โตนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่านะครับจบเกมลิเวอร์พูลชนะไป 2-0 เลยนะครับ ส่วนนัดสุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับจบเกมลิเวอร์พูลชนะไป 4-0 นะครับสรุปนะครับ5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 0 นะครับอัตราชนะอยู่ที่ 100% เลยนะครับ แล้วก็ 5 แมตช์หลังสุดของแอสตันวิลล่านะครับ นัดแรกนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับจบเกมชนะไป2-1นะครับส่วนนัดต่อมานะครับ แอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจบเกมพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-2นะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซขอโทษทีลิ้นพันนะ บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับจบเกมชนะไป2-1นะครับส่วนนัดต่อมานะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับไบรตันนะครับจบเกมชนะไบรตันไป2-0นะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับแอสตันวิลล่าบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับช่วงนี้เซาท์แฮมป์ตันมาดีมากเลยนะ เซาท์แฮมป์ตันมาดีมากเลยนะครับจบเกมแอสตันวิลล่าพ่ายให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป0-1นะครับ สรุป 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 นะครับอัตราชนะอยู่ที่ 60% ส่วน Head to Head ของ 2 ทีมนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับชนะไป 2-1 นะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับแอสตันวิลล่านะครับ เป็น ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับจบเกมชนะไป4-1เลยนะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าเหมือนกันนะครับเป็นเมื่อฤดูกาลเมื่อปีที่แล้วนะครับโอ้โหนัดนี้นี่คือ ช้ำจริงๆนะลิเวอร์พูลนะครับแพ้แอสตันไป2-7เลยนะครับ ส่วนนัดต่อมานะครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับจบเกมชนะลิเวอร์พูลชนะไป 2-0 นะครับส่วนนัดต่อมานะครับลิเวอร์พูลบุก ไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับเป็นฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับจบเกมลิเวอร์พูลแพ้แอสตันวิลล่าไป5-0เลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาคู่นี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาคู่นี้กันบ้างว่าราคาจะเท่าไหร่จะถึง2ลูกเหมือนลิเวอร์พูลหรือเปล่า จะถึง2ลูกเหมือนลิเวอร์พูลหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน จะเหมือน <laughs> 2ลูกเหมือนแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าโหพูดผิดนะ ST Handicap นะครับโอ้โหคู่นี้นะครับแมนลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ ลูกครึ่งควบ2ครับ ลูกครึ่งควบ2เป็นบ้านของลิเวอร์พูลเองนัดนี้ถามว่าต้องการแต้มไหม ต้องการแต้มครับแต่แอสตันวิลล่าก็ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะไม่ใช่หมูหมูเลยนะครับ งั้นทีเด็ดคู่นี้นะครับทีเด็ดคู่นี้ จะเอาไงดี จะเอาไงดี แอดมินให้ต่อลิเวอร์พูลไปในราคาลูกครึ่งแล้วกัน ให้ต่อลิเวอร์พูลไปในราคาลูกครึ่ง นะครับ ต่อลิเวอร์พูลไปในราคาลูกครึ่งน้ำ71 บาทนะครับ ลุ้นได้ครับ ลุ้นลูกที่ 2 เอานะครับ คิดว่านัดนี้ลิเวอร์พูลต้องเอานะ ต้องเก็บแต้มนะครับ สรุปนะครับ แอดมินให้ทีเด็ดไว้ 2 คู่นะครับสำหรับวันนี้นะ ให้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ในราคา 2 ลูก แล้วก็ให้ต่อลิเวอร์พูลในราคาลูกครึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะมาสรุปผล 2 คู่นี้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube Channel ของช่องแอดมินโซเรียวนะครับ ก็คือช่องโซเรียวสปอร์ตนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็ตามนะครับ ถ้าขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับ เป็นวิเคราะห์บอลจากแอดมินโซเรียวนะครับ หรือใครนะครับที่อยากได้วิเคราะห์บอลสดๆนะครับ ก็กดลิงก์ไลน์กลุ่มที่แอดมินทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ กดลิงก์ไลน์กลุ่มที่แอดมินทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เข้าไปในกลุ่มได้เลย เข้ากลุ่มฟรีรับทีเด็ดฟรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ